สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในแคปในคลิปนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมนะครับ ในเรื่องของการเงินการงานความในเรื่องของโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Six of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Two of Swords กงล้อแห่งโชคชะตา ไนท์ถือถ้วยเก้าไม่ใช่เก้าถ้วยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Four of Pentacles เป็นไพ่ไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือเหรียญ ไพ่เดท Five of Wands The Temperance อิทธิพลใต้สำรับนะครับ ได้เป็นไพ่หกเหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของตัวคุณเองจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ มีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่มากก็น้อยเนาะ และอาจจะมีโอกาสของการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตข้างหน้านั่นเองเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยจะบอกว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยตกในภพเรือนอรินะครับ อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการมีปัญหานะครับ จุกจิกกวนใจความรู้สึกอะไรสิ่งต่างๆ หรือมีปัญหาด้านสุขภาพเกิดขึ้น อะไรแบบนี้เป็นต้นสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนได้เนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยดาวประจำตัวของคุณตกในภพเรือนอริ จริงๆดาวพุธตกเรือนอริเนี่ยมันมันไม่ค่อยเสียนะครับ แต่มันเสียเพราะมันเป็นดาวประจำตัวเท่านั้นเอง การที่ดาวพุธตกอริแปลว่าคุณจะสามารถปรับและก็แก้ไขสถานการณ์ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นดาวประจำตัว มันแปลว่าตัวเราเองเนี่ยกลับได้รับบท พิสูจน์หรือบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ตัวเราเองเนี่ยอาจจะดูมีความรู้สึกที่ต้องใช้ความพยายามกับการที่ต้องปรับและก็แก้ไขปัญหาเพื่อให้เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีอะไรประมาณนี้ แต่มันมีดาวเกตสุริยะนั้นกุมเข้าไปอีกนะครับ กับดาวพุธเนี่ยทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงมีชาวปัญญามีความคิดที่สามารถแบบ หลุดพ้นหรือแก้ไขปัญหาได้นะครับ ด้วยการเจรจาการติดต่อการสื่อสารหรือวาจาคำพูดของคุณจะพาให้คุณรอดพ้นจากปัญหาครั้งนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เกิดไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะที่ว่า Five of Wands เกิดขึ้น ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของปัญหากับในเรื่องของโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานการงานต่างๆอะไรแบบนี้อาจจะมีประเด็นมีปัญหานิดนึงเพราะดาวพุธเนี่ยโคจรตกในเรือนอริใช่ไหมครับเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวการงานของตัวคุณเองอยู่ในภพวินาศอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงต้องแก้ไขบ้างมองในแง่ดีคือคุณอาจจะมีในเรื่องของการงานที่ต้องใช้ความพยายามกับการที่ต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของเนื้องานนะครับหรือว่าในเรื่องของอ่าคนในองค์กรสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่มันก็จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกหรือสิ่งดีๆได้เหมือนกันนะครับแต่เราก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นมากกว่านี้จาก Nine of Cups เกิดขึ้นพยายามที่จะต้องหาความสุขใส่ตัวเองเพื่อ บรรเทาความรู้สึกกับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเราอาจจะต้องพยายามมองโลกในแง่ดีโดยการที่เราต้องรู้จักที่จะต้องรักตัวเองนะครับการที่เรารักตัวเองหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองนะครับมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกเป็นเกราะป้องกันคุ้มครองให้กับตัวเองมีดาวเกตสุริยาตเนี่ยโคจรกุมกับดาวประจำตัวยังไงคุณก็รอดนะครับยังไงคุณก็รอดเพียงแต่มันอาจจะต้องเจอ ปัญหาบ้างให้เราต้องปรับแล้วต้องเปลี่ยนแปลงมันถึงจะแก้ไขได้ไปในทิศทางที่ดี Six of Cups สิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่จะค่อยๆเคลียร์แล้วแก้ไขได้และในที่สุดแล้วนะครับมันก็มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นจากไพ่ The Temperance ด้วย Temperance เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับสังเกตดูว่าเทพีคนนี้กำลังเทน้ำกับไฟเข้าด้วยกันโดยการที่มีสายรุ้งเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับมันก็คือหมายถึงว่าตัวเราเองอะนะสามารถที่จะประสานรอยร้าวปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีหรือสามารถแก้ไขปัญหาได้พลิกแพลงสถานการณ์ได้ด้วยการที่เราต้องปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset ใหม่โดยการที่เราจะต้องเข้าใจในบริบทของความรู้สึกของการที่เราเป็นอยู่แล้วเราค่อยๆแก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อยสุดท้ายปัญหาที่เรามีมันก็จะหลุดพ้นไปและเราก็จะกลับมามีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นความรู้สึกในเรื่องของความสุขความสบายใจก็จะเข้ามาทดแทนได้ดีขึ้น Six of Cups สิ่งเก่าๆสิ่งดีๆที่คุณกำลังมีความรู้สึกโหยหามันจะกลับมามีโอกาสดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของตัวคุณเองจริงอยู่ว่าช่วงนี้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนดวงอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีไปตลอด มันก็มีบางอย่างที่ดีบางอย่างที่ต้องใช้เวลาอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาจากภพเรือนปุตตะและมาจากภพเรือนวินาศเป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนที่เจ็ดของลัคนานะครับหมายความเล็งลัคนาเลยเนี่ยเป็นตำแหน่งน่าจะเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยมันหมายความว่าการเริ่มต้นกับการเปลี่ยนแปลงการจบสิ้นเนี่ยกำลังจะไปสู่ความรู้สึกที่ดีเอาง่ายๆศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยตรงกับ The Temperance นะครับมันตรงกับคำว่าเริ่มต้นและตรงกับคำว่า Death คือบางสิ่งบางอย่างหมดอายุนะครับเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่เพราะดาวศุกร์ทำหน้าที่ในเรื่องของการเริ่มต้นกับวินาศคือพังทลายแปลว่าจบสิ้นมันก็คือ Death นั่นแปลว่าคุณอาจจะกำลังจบปัญหาหรือเคลียร์ปัญหาในสิ่งที่มันเป็นแล้วมันก็จะแก้ไขได้สุดท้ายคุณก็จะวนไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวคุณเองมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า The Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณแย่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีได้จากการที่เราต้องเปิดทัศนคติเปิดมุมมองปรับความคิดใหม่แล้วก็พยายามรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะครับนะอย่างน้อยอ่ะน้อยที่สุดก็คือคุณก็อาจจะเผชิญกับปัญหาเรื่องสุขภาพตัวเองได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวศุกร์เอ่อดาวพุธนั้นเป็นตำแหน่งอลิกับดวงชะตานะครับเนาะประมาณนั้นแต่ทุกอย่างมันจะแก้ไขและปรับเปลี่ยนไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นหรือพูดง่ายคุณจะฟื้นฟูกลับมา กลับไปเป็นปกติสุขได้อย่างที่เป็นนั่นแหละนะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้คือ Nine of Cups บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับไปต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศเป็น High Season ของภาคเหนือภาคอีสานสำหรับคนที่เป็น ในประเทศแต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็คือไปต่างประเทศแล้วแต่บุคคลจะไปอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ในภพวินาศของดวงชะตาเนี่ยแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะครับแปลว่าคุณจะมีการปรับการโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะหรือจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้หรือบางคนอาจจะมีภาระมีหน้าที่นะครับที่ต้องไปต่างประเทศเช่นบางคนเนี่ยอาจจะไปสัมมนาต่างประเทศต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้แบบนี้นะครับมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นแล้วบางคนอาจจะมีการจบนะครับในเรื่องของงานเพื่ออยากจะไปต่อ กับในเรื่องของสิ่งที่ดีใหม่ๆก็ได้เช่นกัน คืออยากจะบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับอาจจะไปต่างถิ่นต่างจังหวัดไปดูงานหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเดทคือบางคนอาจจะจบหน้าที่การงานตรงนี้แล้วเราก็อาจจะไปทำงานอื่นเช่นบางคนอาจจะทำงานประจำแล้วคุณอาจจะมีความรู้สึก เหนื่อยกับงานนะครับ ที่ต้องแบบเออต้องตื่นเช้าทุกวันต้องทำงานเป็นรูทีนอะไรแบบนี้ รู้สึกเบื่ออยากเบิร์นเอาท์อยากทำสิ่งอื่นๆ อยากทำสิ่งใหม่ๆ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะสลับอยากจะสวิปใหม่นะครับ ไปทำสิ่งดีอ่าสิ่งที่มันมีความรู้สึกแบบมีอิสรภาพ มีในเรื่องของการที่ทำแล้วมันแบบ แบบงานที่เราชอบงานที่เรารักมากกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเดทก็คือหมดอายุกับในเรื่องงานนั้น แล้วคุณก็ไปต่อในสิ่งอื่น เพราะว่าตอนเนี้ย Two of Swords คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจว่าเราจะไปทางไหนดี เราจะเลือกอยู่ต่อหรือเราเลือกที่จะไปต่ออะไรแบบนี้เป็นต้น คุณอาจจะกำลังสองจิตสองใจ แต่บอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่ชาวเมถุน ลัคนาเมถุนจะมีการเปลี่ยนงานค่อนข้างสูงนะครับ เพราะดาวขวา ดาวการงานไปตกในภพเรือนวินาศ วินาศแปลว่าจบสิ้น ถูกไหมก็ตรงกับไพ่เดทแปลว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ inspiration ใหม่ๆ อะไรแบบนี้ที่มันรู้สึกว่า เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้มากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ บอกเลยว่ามันก็ทำได้เนาะประมาณนี้แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ให้เราพยายามดูจังหวะดูโอกาสให้ดีก่อนแบบนี้ ทีนี้การงานเนี่ยอาจจะมีปัญหามีประเด็นบ้างเล็กน้อยให้เราต้องจัดการต้องแก้ไข หรือใครทำธุรกิจก็อาจจะมีคู่แข่งขันค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อกับเรา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่เราต้องปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะเกิดขึ้น และมันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะถ้าเกิดคุณทำถูกที่ ถูกเวลานะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นดีขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นจากกงล้อแห่งโชคลาภบางคนอาจจะมีลาภลอย ช่องนี้ไม่ได้มาแนะนำให้คนลงทุนนะครับ แต่แค่บอกว่ามันคือจังหวะที่คุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน อาจจะมีลาภผลรายได้ที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง บางคนอาจจะมี สิ่งที่ตัวคุณได้รับผลประโยชน์ เช่น บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการขายที่ดินขายคอนโดขายบ้านแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ หรือจะซื้อก็ได้จะขายก็ดีแบบนี้เป็นต้น หรือบางคนอาจจะมีลาภลอยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่อยากจะบอกว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงเอาแต่พอดีนะครับ เพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ Four of Pentacles เนาะ ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเงินอาจจะค่อนข้างตึงมือเล็กๆ แต่นะครับ มันก็จะเดินหน้าต่อไปได้อยู่ก็คืออัศวินถือเหรียญนะครับ สี่เหรียญเนี่ยยังไม่ขาดแคลน ถือว่าตึงมือเล็กๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันก็จะกลับมาเดินหน้าได้ปกติ และก็มีไพ่ใบนี้คือหกเหรียญนะครับ คุณอาจจะยังมีโอกาสได้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยได้อย่างโอเคอยู่ ดูดีอยู่ ดูมี ไปได้ต่ออยู่นะครับเพียงแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็พยายามบริหารจัดการหรือ money management ในเรื่องการเงินให้ดีแล้วคุณก็จะยังคงไปต่อกับในเรื่องของการเงินที่อาจจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันจะมีรายจ่ายเข้ามาแน่นอนเพราะบางคนอาจจะสูญเสียไปกับการดูแลสุขภาพหรือสูญเสียไปกับการเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศไปท่องเที่ยวไปออกทริปต่างๆแบบนี้ก็มีรายจ่ายเข้ามาบ้างให้คุณต้อง balance สมดุลแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันก็ยังพอที่จะ ไปในทิศทางที่โอเคได้ถือว่าไม่ได้ขัดสนแต่ก็ ต้องพยายามเ, เก็บเงินไว้เพื่อ มีสภาวะ สำรองก็น่าจะดีกว่าแบบนี้นะครับโอเคเนาะประมาณนี้ก็ถือว่าครอบคลุมนะครับแล้วเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับส่วนใคร ที่อยากติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้เป็นดูดวงส่วนตัวเนี่ยต้องแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านภาพรวมเท่านั้นนะครับไม่ใช่การเป็นระบุดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่ามันเป็นเพียงดวงโดยรวมเท่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดอยากดูดวงแม่นกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับอย่างที่บอกไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ